สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ โอ้สะอึกบ่เซาอยู่ มื้อนี้ก็ พา นะครับ ลงมาเบิ่งเอ่อหนองแด หลังจากเขาเจ้าถมนะครับ ตอนนี้พื้นที่แถวนี้ โอ้ต้องเบิ่งกลางวัน เดี๋ยวกลางวันผมสิพาลงมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง รู้สึกว่า ปลาเริ่มสิบ่มีเลยครับ ยังบ่ได้ปลาจักตัวเลยครับตั้งแต่ลงมา มากับบ่าวบาสครับมื้อนี้โอ้ยสะอึกก็ได้
ใส่กระดูก นี่
หึ
ปลาบูใหญ่ตัว
โอ้ปลาบูปลาบู โอ้
ให้กินเด้อแหลม เดี๋ยว
อยู่ปะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยปาด ไอ้ ตัวแรกครับปาดปาด โอ้ เอาถุง โอ้
ปอดทำเขียนเลยวะ ดูนะ
โอ้ตัว
นี่ก็เขียนอีก
ซ้ำแขนอีกใหญ่กว่าอีกนะ พอแล้วนี่ได้ตัวเดียวคุณเด้ บ่บ่พอดอก อ๋อโถ ลองดูครับ โอ้บ่แม่นน้อยๆเอามาจับแม่มือบ่ว่างเลย โอ้สะอึกว่ะ อือ เต็มถุง
เต็มถุงยี่ตัวเดียว กุ้มละ ตัวแรก
อืม อื้อหือตัวแรกฝีมือบ่าวบาสครับ
อุตส่าห์บ่ได้เอาถุงลงมา เห็นบ่
ไปครับลอง ติดตามกันต่อ
เดี๋ยวบ่เห็นมัน
โอ้มันมัน แต่ว่าก็บ่ได้ตั้งใจลงมาเอาปลาดอกมื้อนี้ ตั้งใจลงมาเบิ่งอั่น คูทุ่งซื่อครับ
อืมตัวนี้
อื้อ อุ้ย อยู่บ่ โอ้
หน่อยลงมาจักหน่อย
ปาดโธ่ ปาด ปาด
หน่อยก็ตรงกันจักหน่อยอยู่
นี่นี่ส่ำนี่ส่ำแขนเลยนี่ของแท้นี่
นี่แขน
อ๋อ <laughs> สองตัวมันเตรียมถุงแล้ว <laughs> ดูครับ สองตัว เกือบเต็มถุงเลยครับมึงดูหุ่น โอ้รุ่นสองตัวโลแล้วนี่ บ่ทันได้ตัดกล้องอยู่ตั้งแต่ถ่ายลงมา มือบ่ได้เตรียมนี่ได้อยู่ดอกปลา
แค่อยู่บ่เห็นอยู่
มึงแยงเอาเลยเด้อกูสิแยงมึงเด้นี่
ตากูยังบ่ดี
พอดีตัวถือสร้างไป
โอ้นี่ตัวหนึงมันบ่นี่
ใช่
เบ้
โอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ ขวดเหล้าขาว ไปครับ
แล้วโคกปลาไม่ขึ้น
โอ้เขามาขุดหม้องนี้ตัวนี้
แล้วโคกมันกวนปลาไม่ได้ขึ้นมากนี่
ปลาบูมันมักดินใหม่เด้ มันบ่คือปลาแนวอื่น ไปทางนี้ก่อนบ่ ไปสุดห้อยอันนี้ก่อน อืมมันขุดออกเบิดเลยตัวนี้
โอ้มันถมน้องยังไงดอกเนี่ยดีป่ะโอ้แมงมันตีเบ็ดเลยว่ะ
โอ้มันถมคักถมแหน่เลยปลานี่ ไปครับ
เห็นรอปลาแล้วบัด นี่เราบ่ต้องเลย
โอ้ผู้อื่นก็สิลงคือกันล่ะ
อ้าวเจอผู้อื่นก็บ่มาเนาะ เนาะถึงกันนี้กัน
เอามันบ่ได้เฮ็ดสุดตัวนี้เอาคันคูกั้น
กั้นน้ำไม่ใช่
น้ำบ่ให้ บ่ให้น้ำไหล โอ้สะอึกบ่เซา มีอีกบ่ อ๋อขอหยุดกล้องครับซั้น ผมสิบ่ได้ซักปล่อยบ่าวบัสจัดการผู้เดียวเลย กล้าแต่สะอึกนี่กูว่าปลาตื่นเสียงกูสะอึกนี่ล่ะ โอ้บ่าวบัสซักแล้วครับ แบบขี้เดาบ่เห็นตัวปลา แต่ว่ารู้ว่า
ปลาคอสีเนาะ
ปลาข่อบ่ ซักดึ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 ก โอ้ติดหาง
ติดหางพอดี
โอ้
เห็นหางน้อยหนึ่ง
หักคอหักคอบ่หักบ่ได้ดอกโดดออกถุงแทน อืม
เห็นแต่ปลายหาง
โอ้มาแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ตัวที่สาม ลงมาบ่ไกลแล้วครับ ปลามันตื่นน้ำบ่นี่ส่ง
ปลาคือว่าโค้งสีฟ้า
อืมวันสิบ่ได้เว้ย ไปซั่น
ต่อ มาฟัง
โอ้ยผู้ละฝั่งว่าซั่น
เครื่องไปซักไป
เดี๋ยว ถ้าผู้ละฝั่งก็ต้องหยุดกล้องแล้ว นะครับผมขอหยุดกล้องแล้วบัดนี้เพราะว่า มือหนึ่งเทิงถือนี่เทิงถือกล้อง โอ้สะอึกยังไงสิเซาวะ ได้แล้วครับ
มันปลาคอเลย
เบิ่งฝีมือบ่าวบาส โอ้ยปลาข่อบ้านมึงตินี่โตจั่งซี้
อ๋อมันอยู่ในน้ำเนาะ
<laughs> สุดยอดอีหลีป๊าด
เดี๋ยวเมนูใหม่ละ
โอ้ ปลาไหลครับ แม่งนี่เต็มถุงแล้ว โอ้พี่บิ๊กเลยครับ เดี๋ยวๆอืมบ่เกี่ยว
มันยังสิบ่หมุนหูขาวะ
มันบ่หมุนแล้วมันไปไสบ่ได้แล้ว มันตายไปเนี่ย เอามันให้มันตายก่อนเด้อ
หมาปลาความมันคือบ่เรียนหนีวะ
ปลาข่อห่ามึงติตัวยาวปานนี้
เห็นแต่หัวเนาะ
ป๊าดรุ่นนี้มันออกหูพู้นบ่นี่
เกียบเนี่ย
อืม
เก่งทำไม นี่มันอยู่ออกได้
ตายไป
ตาย
บ่ตายสิจักสิวางได้แล้วเว้ย โอ้ยมือนี้บัดมือกูบ่ได้เอาแนวหยังมาใส่นี่
มือก็ยังใส่มาก
อืม
นี่เด้อได้ดีนะ
ถุงมันก็ถุงแม่ห่อหมกหนูให้ซ้ำเดะนี่ ตั้งขี่รถลงมาเบิ่งซื่อเดะครับนี่ นี่ครับ <laughs> ปลาสามสี่ตัว ฝีมือบ่าวบาสล้วนๆครับมื้อนี้ มื้อนี้คือหากูมานำมึงนี่กูหากินบ่หมานตลอดเลย
ขาดแล้ว โอ้ยน้ำ
โอ้หมานอีหลีหมานอีหลีมื้อนี้
มันก็เลย
ลงมาบ่ทันได้พอโดนนะครับ โอ้มันเจิมตาไฟใหม่ คิดพ้อแล้ว
ค่าโอ้ได้ค่าตาไฟขึ้นอ่ะ
เออ คุ้มค่าตาไฟแล้วนี่ ตะแหลมก็แหลมสแตนเลสเนาะ มาครับลองท่าติดตามกันเบิ่งต่อครับ บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายตอนมันเห็นเนาะ
ผมเปล่าเนาะวันประคว้าก็เลยเปล่าครับ
อืม
ประคว้ามันอยู่สับเลย
นะเดี๋ยวหยุดกล้องก่อนครับ
ตกใจว่าขึ้นมาวันงู
<laughs> ปลาข่อห่ามันตัวยาวแท้ติ มาครับ มาติดตามกันเบิ่งครับบาดนี้ คือสิปล่อย บ่าวบาสไต่ผู้เดียวละ บ่คือละ มื้อนี้บ่หมานปานใดเอ้าปลาบูปลาบูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละครับ ปลามันนอน นี่ แม่นเดะนี่ปลาเดะนี่ จึ๊บนั่นล่ะ ได้แล้ว อื้อเกือบหลุดเกือบหลุด <laughs> มึงครับเกือบ
เต็มถุง
เกือบเต็มถุงแล้ว
เต็มนี่ก็พอ
เต็มนี่ย่างกลับเรา มึงดูครับ <laughs> ถุงบักใหญ่หนึ่ง ไปครับลอง ติดตามกันเบิ่งครับ มื้อนี้มาแบบบ่ได้ตั้งใจมา ถือตะแหลมลงมาซื่อว่าสิมาเบิ่งน้ำซื่อครับ
เบิ่งต้นโพมันอยู่ข้างนี้ได้บัด
โอ้ย นายสะอึกบ่เซานี่ล่ะ
อ้าวไปให้มัน
เบิดแล้วบ่
นกแก้วนอนบ่
เดือนง่ายเลยครับมื้อนี้
หนูว่ามัน
โอ้ บ่มีดอก ไปไปมันหก
นกบ่ได้
โอ้ คือ นายเจ้าของแท้ แยงเห็นก็ปานมึงสิเอามันได้
ลงไว้ที่ละ นอนละ ไปครับ
ไป
จะได้เพิ่ม
เดี๋ยวจั่งสรุปยอด ย่างบ่ไกลปานใดครับ ย่างส่ำหม้องเขาขุดใหม่นี่ล่ะ เดี๋ยวจั่งไปสรุปยอดอยู่เทิงรถ น่าเตรียมถุงนี่น่าสิกลับแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันบ่มีแนวใส่แล้ว ครับผม ตอนนี้ก็ ก่อนขึ้นครับ ระหว่างขากลับ เหยียบมันบ่ได้ครับ นี่ เป็นไดครับมื้อนี้ ก่อนขึ้นครับ ตัวสุดท้าย เต็มถุงเลยครับบาทนี้มึงดู พอละ
ที่สุดเลย
บักเอฟเลยวะตัวสุดท้าย ฮอดรถแล้วครับ นี่ย่างขึ้นมานี่ นี่รถจอดอยู่นี่
พอดีมัดลงไว้
โอ้ พอดีครับสรุปยอด
เนี่ยเอามาเปลี่ยนกัน
เออ โอ้ ตัวสุดท้ายใหญ่กว่าหมู่เลยวะ นี่ นี่ครับสรุปยอดมื้อนี้ครับ ลงมา ประมาณยี่สิบนาที นี่ครับผลงานมื้อนี้ ค่ำคืนนี้ครับ บ่แม่นน้อยๆนะครับนี่ มึงรวด นี่ของผลงานบ่าวบาทครับ โอ้
สุดยอดเลยว่ะ
โอ้
มันเขียนเขียน
เบิ่งใส่กันเลยครับ <laughs> ตัวใหญ่อีหลีปลาไหลก็บ่แม่นน้อยๆนี่ออกหูพุ่นเด้นี่
กา
ปากกาได้ปากกาตัวหนึ่ง ที่เหลือปลาบูล้วนๆเลย
คออยู่
นี่ครับ โอ้ ตัวสุดท้ายแจ่มกว่าหมู่ อัน อันที่ว่าแจ่มกว่าหมู่นี่เพราะว่าผมได้ตัวเดียว <laughs> ที่เหลือผลงานบ่าวบาทครับ ผมมาได้บัดสิขึ้นพี้ละ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อีสานบ้านๆ อ่า บ่าวบิวกับบ่าวบาทนะครับ พาลงมาหา บ่ที่แรกบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาไต้ปลานะครับ ตั้งถือเหลี่ยมลงมานำซื่อ ว่าสิมาจอบเบิ่งหนองแดครับ ก็แต่ว่าหั้งได้ปลานำ ถือว่ามันๆครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ สิขึ้นเอาไปอ้างแม่แล้วครับบัดนี้ สำหรับค่ำคืนนี้ก็สวัสดีครับ